สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมสวนนะครับ ตอนนี้จะพามาดูรอบๆฟาร์ม เป็ดนะครับ นี่ มีเป็ดบาร์บารี่ด้วยเราเลี้ยงไว้ ต้นมะม่วงเริ่มออกดอกแล้วครับ เอาไปนะ บาร์บารี่ อันนี้น่าจะประมาณสี่เดือน กับห้าเดือน เดี๋ยวเราพาพาไปดูเป็ด ฟุบฟุบ บุ๊บบุ๊บ อ่า อ่า ต้นมะม่วง เริ่มออกลูกครับ อันนี้ใส่แต่ปุ๋ยขี้เป็ดนะครับ เพราะเราเลี้ยงเป็ด เล้านี้ ยังไม่มีเป็ด เลี้ยงแต่ไก่ไว้ เป็นไก่ ทั้งไก่บ้านไก่โรดไอแลนด์ ไก่ เล็กฮอต เดี๋ยวพาเข้าไปดูครับ ฟิว นี่ไก่บ้าน อันนี้ไก่ไข่อันนี้เลี้ยงประมาณยี่สิบตัวเอาไว้กินไข่เฉยๆครับ ให้กับคนที่ดูแลสวนเอาไว้กิน นี่ไข่ ตัวนี้เป็นพันธุ์ของปศุสัตว์ไข่เขาจะออกขาวๆ ไปดูข้างใน เล้าไก่ อันนี้ไก่เป็น ไก่ โรดไอแลนด์ผสม ไว้นะครับ ลายขาวๆ สวยดี เดี๋ยวไป ดูเล้าเป็ดกัน สะพาน ต้องเดินระวัง อันนี้มีเป็ด ห้าร้อยตัวครับ อันนี้ ไข่แล้ว ส่วนอันนี้ยังไม่ไข่อายุประมาณ สาม สามถึงสี่เดือน พาเข้าไปดูฟู มืดหน่อยนะครับบรรยากาศช่วงเย็น อ่าอันนี้ที่ใส่อาหาร ปุ๊บ เอาถังมาตัดเองครับเอาถัง แล้วก็ใช้ยางตัด อันนี้เป็นอาหารหมู กระสอบละประมาณสองร้อยเก้าสิบ อันนี้สะดวกสบายครับ ทำถัง อันนี้เป็ดประมาณ เก้าร้อยตัว เดี๋ยวดูฝั่งนู้น ตอนแรกเข้าใจว่ามี แปดร้อยตัวแต่ตอนนี้เหลือประมาณเจ็ดร้อยตัว เดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้ช่วงเย็นๆนี้หน้าต่างตอนนี้หน้าร้อนเราเปิดไว้ แล้วเราก็ใส่ตะข่ายไว้ เปิดไว้อย่างนี้ทั้งคืน อ่ามา อันนี้ทางเดินใหม่ นี่ ต้นมะม่วง ใส่ขี้เป็ดครับ ลูกไม่ติดเลยมะม่วง เข้าไปดูเป็ดกัน นี่เป็ด กำลังจะไข่เออไข่อยู่ครับ มืดหน่อยๆช่วงเย็น อ่าล้อรถ อันนี้ซื้อมาล้อละสิบห้าบาทนะครับเนี่ย ถือว่าถูก อ่า อันนี้เป็ดไข่ อันนี้กำลังไข่เป็นอาหารเป็ดโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใช้เหมือนกันที่ทำอาหาร อันนี้จะสะดวก จะทำให้เรา ไม่ต้องให้อาหารบ่อย พอเขากินปุ๊บก็จะไหล เห็นไหมครับ จะไหล สะดวกสะดวกครับ ลองเอาไปทำได้ ถังหนึ่งใบ ราคา เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ยางเส้นละสิบห้าบาท มีสี่อันนะครับเนี่ยของผมมีสี่อัน หนึ่งสองสามสี่ อันนี้เป็ด ประมาณเจ็ดแปดร้อยตัว นี่อาหารเราเทไว้ เพราะช่วงนี้หน้าร้อนด้วยก็เลยต้องเปิดประตูให้กินอาหารกลางคืนด้วยครับ จะได้กินอาหารเยอะขึ้น โอเคครับ ขอบคุณครับ